แมนนี่ ปาเกียว หรือชื่อเต็มๆของเขานะ เอ็มมานูเอล ดาปิดาน ปาเกียว เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ในปี 2521 ที่เมือง บูคิดโนน ประเทศฟิลิปปินส์ โดยปาเกียวเป็นลูกชายคนที่สอง ในบรรดาลูกๆทั้งหมด 4 คนของ โรซาริโอและ ดิโอนีเซีย ปาเกียว โดยครอบครัวปาเกียวเนี่ย แยกทางกันตั้งแต่ปาเกียวยังเด็กๆ ปาเกียวขึ้นชกมวย ด้วยความยากจน ขึ้นชกมวยสากลอาชีพครั้งแรกเมื่อต้นปีพ.ศ. 2538 ที่กรุงมะนิลา เมืองหลวงของฟิลิปปินส์ โดยปาเกียวได้ค่าตัวครั้งแรก ที่ 100 ล้าน 100 เปโซ โดยส่งเงินมาช่วยเหลือครอบครัวตลอดเวลา ปาเกียวมี ส่วนสูง 160 เซนติเมตร สถิติการชกของเขานี่ก็คือชกทั้งหมด 71 ครั้ง ชนะ 62 ครั้ง ชนะน็อก 39 แพ้ 7 และแพ้ 7 ครั้งของเขานี่แพ้น็อก 3 ครั้ง แล้วก็เสมอเพียงแค่ 2 ครั้ง ปัจจุบัน แมนนี่ ปาเกียวกลายเป็นนักมวยระดับโลก และเป็นนักมวยชาวเอเชียรายแรก ที่ได้ครองแชมป์โลกถึง 3 รุ่น นับว่าเป็น แชมป์โลก ชาวเอเชียคนแรกที่ทำได้ถึงเช่นนี้ เพราะโดยปกติจะไม่มีโอกาส เห็นนักมวยชาวเอเชีย ถึงเพียงนี้อีกยังได้รับการ จัดอันดับว่าเป็นนักมวยที่ดีที่สุดในโลก ถ้าวัดกันปอนด์ต่อปอนด์ มักจะได้รับการติดต่อให้ไปชกที่สหรัฐอเมริกาบ่อยๆนะ โดยมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาท เคยปะทะ ฝีมือกับยอดนักมวยระดับโลกมาแล้วหลายคน ซ้ำปาเกียวยังสามารถเอาชนะได้อีกต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นมาโก อันโตนิโอ มาเรล่า เอริก โมราเลส ฆวน มานูเอล มาเกส ออสการ์ เดอะลาโฮยา ริกกี้ แฮตตัน อันโตนิโอ มาการิโต เป็นต้นนะ จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนักกีฬาชาวฟิลิปปินส์ที่ชาวโลกรู้จักดีที่สุด และเป็นหนึ่งในชาวฟิลิปปินส์ที่ ชาวโลกรู้จักดีที่สุดเทียบเท่ากับ ประธานาธิบดีกลอเรีย อาโรโย นอกจากนี้ปาเกียวยังได้รับเกียรติให้เป็นผู้เชิญธงชาติฟิลิปปินส์ในพิธีเปิดโอลิมปิกฤดูร้อน 2008 ณ กรุงปักกิ่งประเทศจีนอีกด้วย แม้ว่าตัวปาเกียวเองนั้นจะไม่ได้ร่วมการแข่งขันในโอลิมปิกฤดูร้อนก็ตาม ในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2552 ปาเกียวขึ้นชกชิงแชมป์โลกองค์กรมวยโลก WBO รุ่นเวลเทอร์เวทกับมิเกล คอนโต นักมวยชาวปัวโตริโก การชกเป็นไปอย่างดุเดือด โดยปาเกียวสามารถชกกอนโต้ลงไปนอนให้กรรมการนับ 8 ได้ในยกที่ 2 และ 3 และนับเป็นนักมวยคนแรกของโลกที่ได้แชมป์โลกมาถึง 8 รุ่น และถือเป็นว่านักมวยอันดับหนึ่งของโลก โดยเมื่อเทียบกันแล้วปอนด์ต่อปอนด์ในยุคนั้นนะฮะ ในวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2554 ปาเกียวขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก WBO รุ่นเวลเตอร์เวท โดยครั้งนี้พบกับควนมานูเอล มาร์เกซ นักมวยชาวเม็กซิกัน ที่เคยพบกันมาก่อนหน้านี้แล้ว 3 ครั้ง แม้ปาเกียวจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ก่อนหน้าถึง 2 ครั้ง และเสมอ 1 ครั้ง แต่ฝ่ายมาร์เกซอ้างว่าตนเองนั้นสมควรเป็นผู้ชนะสำหรับผลการชกครั้งนี้ ปรากฏว่าปาเกียวเป็นฝ่ายเดินเข้าหามาร์เกซแต่ถูกมาร์เกซดักสวนกลับไปได้หลายครั้ง จนหมด 12 ยก สภาพน่าจะเป็นมาร์เกซเป็นผู้ชนะคะแนนในครั้งนั้น แต่เมื่อมีการประกาศคะแนนออกมาแล้ว ปรากฏว่ากรรมการทั้ง 3 ท่านให้มาร์เกซเป็นฝ่ายแพ้คะแนนปาเกียวไปอย่างเอกฉันท์โดยคะแนนที่กรรมการทั้ง 3 ท่านได้ให้ความเห็นไปก็คือ 114 ต่อ 114 115 ต่อ 113 116 ต่อ 112 ค้านสายตาแฟนมวยในสนามและทั่วโลกที่นั่งชมการถ่ายทอดสดของคู่นี้ผ่านจอโทรทัศน์เป็นอย่างมาก ต่อมามาเกซเป็นฝ่ายแพ้คะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ต่อ ทิโมธี แบรดลีย์นักมวยผิวสีของอเมริกัน อดีตแชมป์โลก WBC รุ่นซูเปอร์ไลท์เวท ที่ทำน้ำหนักขึ้นมาและไม่เคยแพ้ใครด้วย จากนั้นในวันที่ 9 ธันวาคม ปีเดียวกัน ปาเกียวได้เปิดโอกาสให้มาเกซชกล้างตาอีกรอบเป็นครั้งที่ 4 ผลปรากฏว่าปาเกียวเป็นฝ่ายโดนมาเกซที่อยู่ในช่วงอายุ 39 ปี ชกลงไปนับ 8 กองลงในยกที่ 4 จากนั้นปาเกียวได้ชกมาเกซนับ 8 คืนมาในยกที่ 5 และสามารถเรียกเลือดจากดั้งจมูกของมาเกซได้ แต่ในปลายยกที่ 6 ปาเกียวโถมบุกเข้าหาโดยหมัดขวาสวนกลับของมาเกซเข้าเต็มคาง หน้าคว่ำลงไปนอนกับพื้น หมดสภาพ กรรมการยุติการชกทันทีทำให้มาเกซเป็นฝ่าย ชนะปาเกียว และเป็นการชนะปาเกียวเป็นครั้งแรก ในการชกของทั้งคู่ ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 โดยถือว่าเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดของมาเกซขณะที่ปาเกียวนับเป็นการแพ้ติดต่อกัน 2 ครั้ง ต่อมาในวันที่ 13 เมษายน ปี 2557 ปาเกียวได้มีโอกาสพบกับแบรดลีย์อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ปาเกียวมีความมุ่งมั่นมากที่จะเอาชนะแบรดลีย์ให้ได้ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าปาเกียวในขณะนั้นไม่ใช่ปาเกียวคนเดิมอีกแล้ว เพราะทั้งน้ำหนัก และจังหวะความเร็วที่เคลื่อนไหวที่เป็นจุดเด่นของปาเกียว ลดลงอย่างมาก ปรากฏว่าปาเกียวก็ยังสามารถเอาชนะคะแนนแบบเป็นเอกฉันท์ต่อแบรดลีย์ด้วยคะแนน 118 ต่อ 110 116 ต่อ 112 และ 116 ต่อ 112 ทำให้ได้กลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง และแมตช์ล่าสุดของปาเกียว ก็คือแมตช์แมนนี่ ปาเกียว พบฟลอยด์ เมเวทเธอร์ จูเนียร์ นักมวยที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งสถิติการชกของเวทเทอร์จูเนียร์เนี่ยไม่เคยเสมอหรือแพ้ใคร เขาสามารถชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมด ซึ่งทั้งคู่ได้รับการจับตาและคาดหมายว่าควรจะได้ชกเพื่อพิสูจน์ฝีมือกัน โดยกำหนดขึ้นวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2558 ที่ผ่านมานี้ ที่ MGM Garden Arena ในนครลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา โดยคาดว่าค่าตัวของทั้งสองน่าจะไม่น้อยกว่า 250 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 8,000 ล้านบาท สำหรับเมเวทเทอร์จูเนียร์จะได้รับส่วนแบ่งร้อยละ 60 ขณะที่ปาเกียวจะยอมรับส่วนแบ่งที่น้อยกว่าคือร้อยละ 40 รวมทั้งยังมีรายได้สิทธิประโยชน์ด้านต่างๆตามมาอีกเช่น ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม ผลการชกปรากฏว่าปาเกียวเป็นฝ่ายเดินเข้าหาและออกหมัดเข้าใส่เมเวทเทอร์จูเนียร์ ส่วนเมเวทเทอร์จูเนียร์เนี่ยก็เน้นการชกอยู่วงนอกและคอยเต้นพลิ้วหมัดของปาเกียวหลบหมัดของปาเกียวได้หลายครั้ง ในยกที่ 6 และ 8 ปาเกียวสามารถไล่ชกเมเวทเทอร์จูเนียร์เข้าไปที่มุม และรัวหมัดชุดใหญ่ใส่เมเวทเทอร์จูเนียร์ เมเวทเทอร์จูเนียร์ก็กลับมายังรอดพ้นนะกลับมาได้ครับจนครบยกที่ 12 ปาเกียวเป็นฝ่ายแพ้คะแนนในแมตช์ครั้งนั้น โดยคะแนนเป็นเอกฉันท์ 118 ต่อ 110 116 ต่อ 112 และ 116 ต่อ 112 ซึ่งเป็นที่ค้านสายตาของแฟนมวยทั่วโลก โดยปาเกียวให้สัมภาษณ์ว่าตนน่าจะเป็นฝ่ายชนะมากกว่า โดยหลังการชกปาเกียวได้เปิดเผยว่าหัวไหล่ของตนนั้นเกิดอาการกล้ามเนื้อฉีกขาดก่อนการชก 3 สัปดาห์ ทำให้ไม่สามารถออกหมัดขวาได้อย่างเต็มที่ และต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังจากชกในแมตช์นั้น ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ แมนนี่ ปาเกียว หรือ The Pac-Man นะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน สำหรับ EP หน้า ของเรานั้นจะพาไป รับชมรับฟังประวัติของใครก็ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ผีบ้า บ้ากีฬาครับผม